นี่คือหมวกกันน็อคอัจฉริยะครับที่มี AI รวมถึงกล้องบันทึกภาพ 360 องศาพัฒนาโดยคนไทย สเปคเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่ วันนี้ตา Spring News จะมาเล่าให้คุณฟังครับ ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับนั่นก็คือหมวกกันน็อคอัจฉริยะ UltraFusion-X1 ครับซึ่งเป็นหมวกที่ผสม AI เข้ามาด้วยอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับ โดย Protomate เป็นหนึ่งในสตาร์ทอัพสัญชาติไทยที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านยนตรกรรมด้วยเทคโนโลยี ซึ่งได้รับการลงทุนจาก Orzon Venture กองทุนที่ร่วมก่อตั้งโดย OR โดยมีเป้าหมายเพื่อลงทุนในสตาร์ทอัพด้านยนตรกรรม และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งผลความสำเร็จจากการลงทุนของ Orzon Venture เพราะฉะนั้นครับผมพาทุกคนไปดูสเปคของเจ้าหมวกกันน็อคอัจฉริยะอันนี้กันหน่อยครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่สิ่งแรกครับที่เราจะมาดูกันในหมวกกันน็อคอัจฉริยะนี้ครับนั่นก็คือมีกล้องที่ built-in เข้ามา 4 ตัว สามารถบันทึกภาพได้แบบ 360 องศาครับข้อดีของการที่มัน built-in เข้ามานะครับนั่นก็คือว่ามันราบเรียบเป็นดีไซน์เดียวกันไปกับหมวกกันน็อคเลย และอีกปัญหาหนึ่งครับสำหรับคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือว่าถ้าหากอยากจะบันทึกภาพตอนที่เราขับขี่แล้วบังเอิญเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เราก็ไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยมันอัดอยู่หรือเปล่า หรือบางทีครับเป็น GoPro ตัวใหญ่ๆ มาติดบนหัวหมวกกันน็อคเนี่ยมันก็ทำให้ความสะดวกสบายหรือแม้กระทั่ง aerodynamic ในการขับขี่เนี่ยลดลงด้วย ซึ่งหมวกกันน็อคใบนี้ built-in กล้องเข้ามาแล้วครับ กล้องที่อยู่ในตัวนี้สามารถบันทึกภาพความคมชัดสูงสุดได้ถึง 4K 60 เฟรมเลยทีเดียว สำหรับแบตเตอรี่ของเขานะครับเป็นแบตเตอรี่แบบ solid state ครับเป็นแบตเตอรี่ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และมีน้ำหนักที่เบาลงครับ2ก้อนนะครับก็คือด้านซ้ายและด้านขวาของหมวกกันน็อคเนี่ยสามารถที่จะอัดวิดีโอได้ยาวถึง 4 ชั่วโมง และถ้าหากแบตเตอรี่หมดครับเราสามารถถอดเปลี่ยนได้แบบเมื่อสักครู่นี้เลย โดยภายในหมวกนี้ครับมีแผงวงจรที่ทางด้านผู้พัฒนาเนี่ยบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยเหมือนกับสมาร์ทโฟน 1 เครื่องเลย แล้วก็ทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ภายในหมวกได้เลย ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือครับ มีเซ็นเซอร์ GPS รวมถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับการสั่นสะเทือน แปลว่าเราจะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาวิเคราะห์และทำให้เราเนี่ยเป็นนักขับขี่ที่ดีขึ้นได้ ข้อดีของการมีกล้องรอบตัวแบบนี้นะครับนั่นก็คือว่ากล้องทั้งหมดเนี่ยมีเทคโนโลยี AI หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามาวิเคราะห์ แล้วคอยตรวจจับรถที่อยู่ในจุดบอดของรถยนต์ครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า blind spot ถ้าหาก AI ตรวจจับว่ามีรถอยู่ด้านหลังแล้วเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมองไม่เห็นครับ มันจะมีไฟขึ้นมาเตือนตรงบริเวณหางตาของคนขับแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีรถยนต์อยู่ด้านหลังไฟเตือนตรงนี้ก็จะขึ้นมาตรงบริเวณหางตาและทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าด้านหลังเรามีรถที่อยู่ในจุดที่อันตรายและควรระมัดระวัง ขณะเดียวกันสำหรับใครที่เป็นสาย vlogger นะครับก็สามารถที่จะกดอัดทุกช่วงเวลาในการที่เราไปออกทริป หรือแม้กระทั่งขับขี่ในช่วงเวลาที่วิวต่างๆเนี่ยสวยงามมากครับสามารถกดรีโมทได้เลย นั่นแปลว่าคนขับเองเนี่ยจะไม่ต้องเอื้อมลงมาหยิบโทรศัพท์เพื่อกดอัด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมได้ ขณะเดียวกันอีกหนึ่งสิ่งที่หมวกกันน็อคนี้ถูกดีไซน์ออกมาครับนั่นก็คือว่า มันจะต้องมีแผงวงจรและแผงแบตเตอรี่ที่หนักขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวหมวกกันน็อคจะต้องเบากว่าเดิมครับ โดยใช้เทคโนโลยีของคาร์บอนไฟเบอร์ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความคงทน และยังคงเบาชดเชยกับตัวแผงวงจรที่เพิ่มเข้ามา เห็นแบบนี้พัฒนาโดยคนไทยคำถามต่อมาคือมาตรฐานเป็นอย่างไรครับ เจ้าหมวกกันน็อคใบนี้ได้มาตรฐานยุโรป ECE 22.05 ครับ และได้มาตรฐานมอกไทยด้วย แปลว่าตัวนี้คนไทยออกแบบมาเพื่อตีตลาดโลกโดยเฉพาะอีกด้วย ขณะเดียวกันครับ ราคาอยู่ที่ 54,900 บาทครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 80,000 กว่าบาทเลย ใครที่พรีออเดอร์ตอนนี้เนี่ยก็จะสามารถได้รับหมวกช่วงประมาณสักไตรมาส 1 ปี 2567 ส่วนใครที่สนใจแต่ว่าราคาอาจจะรู้สึกว่าแรงไปหน่อยก็ยังมีรุ่น UltraFusion M1 ครับ ซึ่งลดฟีเจอร์ลงมานิดนึง แต่ว่าความหล่อความเท่เนี่ยเรียกได้ว่าไม่เป็น 2 รองจาก X1 เลยทีเดียว สำหรับ 200 ออเดอร์แรกครับ จะได้รับเป็น Founder รุ่น Limited Edition ครับ รวมถึงจะได้เข้าร่วมคลับของ Protomate นอกจากนี้ครับบรรจุภัณฑ์ยังเป็นรุ่นพิเศษที่สามารถแกะออกมาตั้งเป็นฐานโชว์หมวกกันน็อคสุดเท่ได้อีกด้วย ขณะที่หมวกครับเราสามารถเลือกหนังที่นำมาทำหมวกกันน็อคซึ่งคุณภาพเดียวกันกับรถหรู และยังมีบริการตัดเย็บให้เข้ากับสรีระศีรษะของคนขับอีกด้วย ดังนั้นสำหรับใครที่สนใจสามารถพรีออเดอร์ได้ที่เว็บไซต์ preorder.protomate.tech